กรมสวัสดิการทหารบกจัดฝึกอบรมหลักสูตรนายทหารประทวนการกีฬารุ่นที่ สี่สิบสอง นะคะ เพื่อหวังสร้างกำลังพลด้านการกีฬานำความรู้ไปพัฒนากีฬาทั้งในหน่วยงานและประเทศชาติค่ะ พลตรีมงคลบุตรดาวงศ์เจ้ากรมสวัสดิการทหารบกให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรนายทหารประทวนการกีฬารุ่นที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็มีพิธีจัดขึ้นที่สโมสรทหารบกส่วนกลางกรุงเทพมหานครค่ะ โดยกองการกีฬากรมสวัสดิการทหารบกได้จัดฝึกอบรมให้กับกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงกองทัพบก ปีนี้จำนวน ยี่สิบเก้า นายด้วยกัน จะฝึกอบรมต่อเนื่อง หก สัปดาห์นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย ยี่สิบสี่ เมษายน จนถึงวันที่ สี่ มิถุนายน โดยได้รับการอนุเคราะห์วิทยากรจากการกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยมาถ่ายทอดให้ความรู้ เน้นอบรมเรื่องของกีฬามวยไทยสมัครเล่น กีฬาว่ายน้ำ และด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเพื่อเพิ่มพูนให้ความรู้ด้านการกีฬากับกำลังพล สามารถที่จะต่อยอดค่ะ เป็นทั้งนักกีฬา เป็นทั้งผู้ฝึกสอน ผู้ตัดสิน เป็นผู้จัดการแข่งขันกีฬาภายในหน่วยงาน และยังนำเอาความรู้ที่ได้ไปสอนกำลังพลภายในหน่วยงานให้หันมาเล่นกีฬา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นอกจากนั้นค่ะ ใช้กีฬาช่วยลดความเครียดความกังวลจากการปฏิบัติหน้าที่ของกำลังพลอีกด้วยค่ะ
ซึ่งการอบรมนี้กรมสวัสดิการทหารบกจัดขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายกองทัพบก ในการที่จะให้กำลังพลมีสมรรถภาพร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็งนะครับสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากเรื่องร่างกายที่แข็งแรงแล้วที่สำคัญเรื่องจิตใจ กับปัจจุบันนี้นะครับ คนไทยเริ่ม เป็นโรคแพนิคกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การที่มีการฝึกอบรม นะครับก็จะทำให้กำลังพลนั้นไป เล่นกีฬาและไปฝึกสอนต่อยอดถ่ายทอดให้กับกำลังพลภายในหน่วยได้เป็นการลด ระงับการที่จะเกิดโรคแพนิคเกิดขึ้นได้ภายในกองทัพครับ
นอกจากนี้แล้วครับกองทัพบกยังได้ร่วมมือกับหลากหลายหน่วยงานเพื่อส่งเสริมสนองนโยบายรัฐบาลและประเทศไทย โดยเฉพาะการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เรื่องกีฬามวยไทยนะครับก็ให้กำลังพลในสังกัดเนี่ยไปกระชับความสัมพันธ์ไปเผยแพร่ความรู้ให้กับกองทัพชาติต่างๆ ซึ่งปีที่ผ่านมาไปทวีปยุโรปมาแล้วนะแล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากต่างชาติเป็นอย่างดีครับ
ในการที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์กับกองทัพบกเองก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เรา ได้ใช้มวยไทยสมัครเล่นมวยไทยของเราซึ่งกำลังพลในกองทัพบกมีความรู้ความสามารถนั้น ไปกระชับความสัมพันธ์นะครับกับ กองทัพมิตรประเทศ โดยได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากการกีฬาแห่งประเทศไทยและรัฐบาล ในปีที่ผ่านมานะครับ กองทัพบกก็ได้จัดกำลังพล ไปในพื้นที่ของยุโรปนะครับได้มีการไปฝึกสอนอบรมถ่ายทอดให้กับกองทัพมิตรประเทศซึ่งก็ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ กองทัพมิตรประเทศ ขอบคุณมายังประเทศไทยนะครับขอบคุณมายังกองทัพบกไทยนะครับที่ เป็นการถ่ายทอดซึ่งในปัจจุบันนั้นชาวโลกนะครับทุกคนในโลกนั้นให้ความนิยมมวยไทยมากนะครับ
อบรมก็มีหลากหลายหัวข้อด้วยกันนะครับ ทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาจิตวิทยา กายภาพนักกีฬา เรื่องโภชนาการ เรื่องฝึกความคล่องตัว ทักษะแม่ไม้มวยไทย กติกาการตัดสินนะครับกำลังพลที่ผ่านการอบรมเนี่ยก็จะได้วุฒิความชำนาญการในหน้าที่สามารถใช้เพื่ออะไร เพื่อปรับเลื่อนตำแหน่งก็ได้ ต่อยอดสร้างอาชีพเสริมให้กับตัวเองก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา ผู้ฝึกสอนผู้ตัดสิน หรือใครมีทุนหน่อยหน่อยจะเปิดค่ายมวย แล้วก็ตัวเองก็ยังไปปฏิบัติงานที่เวทีมวยลุมพินีได้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าต่อยอดได้ดีด้วยนะคะ